สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะแล้วก็เจอกันในแอปหมากรุกไทยขั้นเทพเช่นเคยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ <laughs> วันนี้ก็เหมือนเดิมแหละกด ไอ ดี หลักนะไม่ได้แบบเล่นโหมดไต่แรงอะไรเพราะว่าเหมือนเดิมมันนานโอ้โหแล้วนี่ช่างกล้าเหลือเกิน เดินเบี้ยสูงใส่คนที่ทำคอร์สเรียนเบี้ยสูงโอ้แม่เจ้า โอ เอ็ม จี เป็นรองแล้วอันนี้เขาเขาเขาเป็นรองแล้วนะเขาเป็นรองเบี้ยตัวหนึ่งละเขาเดินผิดพลาด ตำแหน่งเนี้ยเพื่อนๆดูนะคือโครงสร้างของเบี้ยสูงอ่ะมันเป็นเบี้ยสูงที่แล้วเขาเดินเบี้ยตัวเนี้ยมันทำให้ฐานเบี้ยของของสีแดงอ่ะฐานของเบี้ยสูงไม่ดีนะคือคุณไม่ต้องเอาเม็ดขึ้นมาต่อก็ได้ไม่ต้องแบบไปท่องจำตำราสมัยก่อนอะไรเงี้ยนะเอาอย่างเงี้ยง่ายๆเลยเนี่ยทิ่มเนี่ยทำลายเบี้ยเนี่ยแล้วตรงเนี้ย ไม่ต้องกินเข้าในด้วยเนี่ยกินแค่เนี้ยแค่นี้เลย เอาแบบ simple simple ง่ายๆสบายๆแล้วตานี้นะ ง่ายๆง่ายๆง่ายๆ กินเบี้ยเขาเบี้ยกิน เราเอาม้าวางเออก็เล่นได้นะแต่เขาจะมีพาสปอร์ตสองตัว เอาไงดีวะเนี่ย เอาง่ายๆว่ะผมผมผมไม่กินเบี้ยตัวนี้นะแล้วก็เอาม้าวางไม่ไม่เอานะ ผมว่า ผมยกจับแบบนี้ดีกว่าเอาง่ายๆ simple คือขู่ไปเลยอะว่าแบบผมผมอยากกินอะอ้าวเวรกรรม ไอ้ผมก็นึกว่าเขาจะกินหงายเฮ้ยพี่พี่ไม่กินหงายจริงดิ ไม่กินกินแล้วนะ เอา พาสพงพาสพรอะไรไม่สนใจละ พรเดียวที่พรเดียวที่ชอบคือพร <laughs> พรอะไรวะ หมายถึงขอพรนะ โอ้เสร็จ นี่มันเป็นลูกแทร็ปต้นเกมนะเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันเอ้ยทำไมมันดู เป็นต่อง่ายจังเลยอะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนว่ามันเกิดจากการฝึกและการถอด ถอดหมากล้วนๆนะอันนี้ผมบอกเลยว่ามันคือการถอดหมากล้วนๆใครถอดเยอะกว่าคนนั้น ได้เปรียบนะครับ คือเบี้ยสูงหน้าเม็ดแล้วเป็นฝ่ายแดงเป็นฝ่ายหลังเนี่ยมันเดินถามว่าเดินได้ไหม มันเดินได้นะ แต่ว่าโอกาสที่หมากแดงจะเป็นรองมันมีสูงเช่นแบบมันมีทางเลือกอยู่ประมาณห้าทางเนี่ย สี่ทางเลือกเป็นทางเดินที่พานำพาไปสู่ความฉิบหายวายป่วง อีกทางเลือกเดียวคือทางเลือกแห่งการเสมอเนี่ยไปเสมอได้มันยากนะที่คนเราจะแบบเดิน เดินแบบอะไร หนึ่งในหนึ่งในห้าได้ตลอดเวลาแล้วมันมีแต้มแบบนี้ตลอดเวลานะสำหรับการเดินเบี้ยสูงถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายสีแดงนะ มันก็เลยเป็นที่สรุปของในบรรดาเซียนๆว่า โอเค สีแดงเดินบ่ได้นะมันเดินบ่ได้อะมันเดินยากนะ ขึ้นขุนนี่ก็ตามสเต็ปเลยนะก็คือจะเอาเรือมาเชื่อมถึงกันนี่ก็เอาเรือมาวางนี่นะจับโคนครับนี่สบายๆเลย ก็ดูเขาเดินอะไรนะเนี่ยเขาเดินโคนใช่ไหมเราก็เดินแบบเดินเม็ดไหมอะไรเงี้ยเราก็ดูต่อไปนะเดินเม็ด เม็ดขึ้นไปแล้วก็เอาโคนอีกสักตัวสิ โคนขึ้นไป อ่าเขามาจับซะแล้ว จะจะล่อเราซะแล้ว ต่อไหมอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องดูกันต่อ <laughs> ต้องดูกันต่อไป ต่อดีไหมต่อก็ดีไหมหรือว่าจะจะหลบขุนนะผมแบบด้วยด้วยความชิล ไม่เอาดีกว่า ต่อต่อไปเลยมันจบจบกันไปนะต่อต่อมันอืมนั่นน่ะตามนั้นเลยครับ ต่อให้มันจบจบกันไป อ่าเขากินนะเขากินตามแต้มตามแผนเราก็เอาม้าไปควงไปจับเม็ดอีกครับเม็ดของสีแดงรู้สึก สิ่งสิ่งนี้แถวบ้านผมเรียกปัญหา <laughs> รู้สึกจะเป็นปัญหาอีกแล้วปัญหาชีวิตมาอีกแล้วโอ้โหเขาแบบกล้าทิ่มมาไว้ เขาเดินเขาเดินดีอยู่ตาเนี้ย ต้องยอมรับว่ะ หลบดีกว่า หลบ หลบดีกว่ามันอาจจะมีตาเดินที่มันอาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้ผมอาจจะไม่เห็นช่วงหลังนี่ อาจจะเล่นหมากรุกน้อยไปหน่อยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยมัวแต่ไปดูหุ้น <laughs> หลบม้าเตรียมมาจับเม็ดอะดูซิว่าเป็นยังไง เม็ดกับโคนผมมีตัวผูกอยู่นะคือม้าด้านบนนะครับม้าด้านบนเรายังยังผูกอยู่ยังผูกแบบ เหนียวแน่น เหนียวแน่นอยู่ทุกคน ยังไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะเดินม้าขึ้นไปแบบชิวๆม้าไปจับเม็ดซะหน่อย แวะแวะไปจับเม็ดซะหน่อย เหนื่อยนะผมบอกเลยตาเนี้ย นี่จับเม็ดตามแผนตามแผนเลยผมบอกเลยตามแผนเนี่ยคือตามแผนเด๊ะๆ ที่เราได้ทำการวางแผนเอาไว้นะครับ เหนื่อย เหนื่อยจัดเหนื่อยจัดตานี้ ยังมองไม่เห็นทางไม่แบบ สีแดงจะแก้เลย <laughs> สีแดงจะแก้เกมยังไงผมเอาจริงยังมองไม่เห็นเลยอะ ยากมากเลยฮือเลยแล้วเกมเกมยังถอนหายใจอ่ะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้ว เกมยังถอนหายใจอ่ะคิดดูครับทุกคน โหนี่ สีขาวก็ไม่รู้ยังไงด้วยด้วยความที่ตัวหมากผมเยอะนะผมก็เดินใส่เดินอัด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 เข้าไปอย่างเดียวเลย <laughs> นี่ก็เดินเบี้ยมาผมว่าก็เป็นตาเดินที่ดีนะ เดินมาเหอะ อืม แต่ทีนี้มันตกปัญหาอยู่ที่เราอีกแล้ว เราจะเดินอะไรอ่ะ มันตัวหมากมันเยอะเหลือเกิน เรืออีกลำนึงก็ไม่ได้ใช้นะทุกคน โจทย์มันมีเยอะไปหมดเลยอะ ไม่มีตาเด็ดๆเลยนะครับทุกคนตอนนี้ สังเกตเห็นได้ว่าไม่ไม่มีไม่มีตัวเด็ดเลย ตัวเด็ดเราไม่มีเลยทุกคน เดินเม็ดไหม เดินเม็ด ถ้าเดินเม็ดเขาจะเดินเม็ดกระซวกเข้ามา อ่าไม่เป็นไร ซวกกระซวกไปนะ เราจะเดินเม็ดไหลเข้าไปละ ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ ขอลองหน่อย คือถ้าเขาเดินเม็ดมาผมจะเอาไม้กินเบี้ยริม เอาแบบง่ายๆ ง่ายๆโง่ๆอย่างนี้เลย แผนไม่ต้องเยอะแยะนะครับ แบบง่ายๆนั่นแหละ เนี่ยเขากินมาก็เอาเบี้ยกินนะครับ นี่แค่นี้เลยสบาย โหบุกกดดันน่าดูเลยเกมนี้ ผมก็บอกแล้วนะ พยายามแบบทำคลิปบอกตลอดอะว่าเบี้ยสูงอะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอะ ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่สีขาวอะก็อย่าไปเดินเบี้ยสูงหน้าเม็ดอะ เวลาคนที่เขาแก้เป็นอะ มันแก้แป๊บเดียวอย่างแบบขึ้น opening อะ ได้แบบไม่ถึง ห้าหก มูฟแบบผมรู้เลยว่า รู้เลยว่าเป็นรองอะ เออ ผม ผม เมื่อกี้เห็นไหม ผม ผมสามารถตอบได้เลยว่าแดงเป็นรองแน่นอนอะไรเงี้ย มันยากนะ เดินเบี้ยสูงอะ อืม อันนี้ยากกว่า เดินอะไรต่อดีไหมเนี่ย เขาจะ เขาล่อนม้ามาแล้ว ต้องหาตาเดินที่แบบทำให้สูสีหน่อยแล้วมั้ง อ่า เกมก็ถอนหายใจเรื่อยๆเลยว่ะทุกคน ถอยไหมอะ ดูแบบ จะได้สูสีหน่อย นิดนึง เดี๋ยวเขาจะเอาม้ามาจับเรือจับนู่นจับนี่ เดี๋ยวเราก็เดินเรือขึ้นไปนะ คือเราต้องการจะใช้เรือตัวนี้อยู่แล้ว แต่มัน มันหาลู่เล่นไม่ได้เรือตัวเนี้ย เข้าใจใช่ไหมทุกคน มัน มันหาลู่ ลู่เล่นเรือตัวนี้ไม่ได้เลย ถ้าเราหาลู่เล่นเรือตัวนี้ได้มันอาจจะดีกว่านี้เยอะ หรือว่าเราจะบ้าจี้ เอา เอาม้าแลกเบี้ย ม้าแลก แลกไปเลย นี่ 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 เราจะหาลู่เล่นตรงนี้ โดยการที่เราจะเอาทีเดินนะ เอาง่ายๆเลยครับ เอาทีเดินเนี่ยได้เดินฟรี นี่เราจะได้เดินฟรีครับ นี่ กดอะไรเงี้ยครับ นี่เดินฟรี เดินฟรี <laughs> เดินฟรี <laughs> ย่ำแย่เหมือนกันนะเนี่ยผมนะ <laughs> โอ้เดินฟรีจริงๆทุกคน เดี๋ยวตาต่อไปเราจะทิ่มเบี้ยแล้ว ผม ผม ผมได้คิดเอาไว้แล้วว่า ได้ไต่ตรองเอาไว้แล้วว่าเราจะเดินตัวไหนนะ เราจะทิ่มเบี้ยกันทุกคน นี่ทิ่มเบี้ยใส่โคนซะหน่อย เอาเบี้ยกินเข้าในเพื่อเป็นสิริมงคลครับ เขาก็ต้องน่าจะถอยโคนนะ ยกเว้นแต่เขาจะแบบเขาจะบ้าจี้แล้ว เขาจะแบบเต็มที่แล้ว ไม่สนใจโลกใบนี้แล้วอะไร เขาจะบุกเข้ามาอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาไม่ได้ทำนะ เราก็เดินเบี้ยไปนะ เป็นเบี้ยคู่นะ คือเบี้ยเนี่ยถ้าเราช่วงกลางกระดาน ถ้าเราเห็นจังหวะแล้วเราแทงได้ แล้วเราออกไปเป็นเบี้ยคู่แบบเนี้ย เออ แบบเนี้ยจะได้เปรียบนะ เพราะฝ่ายตรงข้ามเขาจะแบบค่อนข้างรับมือยากนะ คือแต่เบี้ยคู่มันก็ต้องไปโดยที่ อย่างเงี้ยเขาเรียกเบี้ยคู่เทพพยดานะ ก็คือเบี้ยคู่ที่มันไม่มีตัวอะไรมา มาเขี่ยแลกกันได้นะ ยกเว้นแต่หมากตัวใหญ่ฝ่ายตรงข้ามอย่างเงี้ย เออ เบี้ยคู่เทพยดาโอเคใช้ได้แจ่ม เราขุดมาบล็อกนะครับ ไม่ยอมให้เขาเอาเรือมาล่อตูดเรานะ ไหนๆก็เป็นต่อแล้วนะครับ ก็อย่าไปโดนสอยตูดนะครับ ถ้าโดนสอยตูดก็อาจจะทำให้คุณเป็น เป็นรองได้นะ อาจจะทำให้คุณเป็นต้อ <laughs> จากเป็นต่อนะจะทำให้คุณเป็นต้อได้นะ แล้วก็เดินโคนไซด์คิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็หมุนหมากปรับแต่งรูปทรงสักเล็กน้อยนะ หมุนม้าสักนิดนึง ให้เพื่อ เพื่อเกิดความสวยงามนะ ตามท้องเรื่อง เพื่อนๆจะเห็นว่าหมากสไตล์ของผมมันจะเป็นสไตล์แบบละเมียดละไมนะครับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเจีย ค่อยๆเก็บ ใช่แล้วครับ มันเป็นสไตล์แบบนี้ครับ คือผมชอบเดินสไตล์แบบนี้มาตั้งแต่สมัย สมัยเด็กแล้วนะ เคย เคยลองเปลี่ยนทีนึงแล้วมัน มันไม่ work ครับ อะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราเองอะ สุดท้ายแล้วเราก็ เราก็ไม่เดินนะครับ แม้ผมจะไปเรียนกับสุดยอดเซียนนะ อย่างพี่หนูเทพอย่างเงี้ย พี่หนูเทพก็ ก็เป็นคนบุกนะครับ อย่างบอลอย่างเงี้ย บอลก็เป็นคนบุกนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็เดินสไตล์ตัวเองดีกว่า <chuckles> เราถนัดแบบไหน เราเลือกแบบไหนนะ ก็มันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกอะ หมากรุกมันไม่จำ มันไม่มีคะแนนความสวยงามนะ ว่าคุณจะต้องบุกแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อม อันนี้มัน เออ สไตล์แบบยอดนิยมก็ไม่ใช่ใช่ไหม มันอยู่ที่ว่าคุณชอบเล่นแบบไหน ก็เดินแบบนั้นน่ะ เอามา เอาภาษาชาวบ้านก็สะดวกแบบไหน ตามที่สะดวกอะครับ เดินอะไรดี ละเมียดละไมอีกสักหน่อยไหม อีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึง นี่ละเมียดละไมนะ สุดท้ายโดนลูกกินเรือฟรี <chuckles> ละเมียดละไมมากเลยนะ ตอนผมแข่งก็เดินอย่างเงี้ยน่ะ ฝ่ายตรงข้ามส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเวลานะ แล้วก็โดนผมกด กดเวลาแล้วเขาก็แพ้เพราะเวลาหมดอะไรเงี้ย <chuckles> นี่แหละสไตล์ผมนะ หมากรุกแบบเล่นเวลาอะไรเงี้ย นี่สุดท้ายเนี่ยครับ มาตาม ตามนัดเลย ท้ายก็โดน เปิด ตูม ลุก โอ้โห ถึงกับยอมนะครับเกมนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และใครอยากสนับสนุนนะครับหนังสือหมากรุกไทยนะครับตอนนี้มีสองเล่มนะฮะอีกเล่มหนึ่งเล่มสองเนี่ยจะมาปลายเดือนนี้แล้วนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะเล่มหนึ่ง ห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทส่วนเล่มสอง ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะเล่มหนึ่งเป็นท่าทั่วทั่วไปเป็นท่าพื้นฐานที่คุณควรจะอ่านก่อนเล่มสองคือท่าไม้ตายเป็นท่าแบบประยุกต์นะครับสำหรับการใช้ม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางก็ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแหละนะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน